ถ้าจากที่เห็นรอยเข็มตรงนี้นะคะ ก็คือเพิ่งทำ chelation เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะบอนเน่นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เป็นพิธีกรสองภาษาค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ต้องใส่ใจดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็ความงามมากๆนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่บอนเน่ให้ความสำคัญทุกๆปี วันนี้ค่ะ อายุ สามสิบสอง แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำ chelation แต่ว่า chelation เนี่ยคืออะไร ดีจริงไหม เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ในส่วนของ Chelation วันนี้จะช่วยในส่วนขจัดของเสียออกจากร่างกายโดยให้ผ่านทางเส้นเลือดดำนะคะ เป็นน้ำ
อืมใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
นะคะ ประมาณ สาม ชั่วโมงเต็มที่นะคะ ถ้าไม่มีอาการข้างเคียงยังไงก็โดยรวมก็
อืม
สอง ชั่วโมงครึ่งได้นะคะเนาะ
อืม อาการข้างเคียงที่ว่ามีมีอะไรบ้าง
ก็ตอนให้ก็จะอาจเจ็บตรงบริเวณที่ให้แล้วก็หน่วงๆแขนนะคะ ตึงๆที่ต้นแขนแค่นั้นนะคะ
เหมาะกับใครช่วยอะไรบ้าง
ในคนทำงานที่ รับประทานอาหารโดยที่เราไม่รู้ว่ามีของ พวกสารเคมีอะไรเข้าไปในร่างกายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของ Chelation ก็จะช่วยในส่วนขจัดของเสีย พวกสารเคมีอะไรพวกนี้ค่ะ
ทำครั้งแรก
ค่ะ
มีอะไรแนะนำไหมคะ
ก็งดยกของหนักอะค่ะ ข้างที่ให้ไปประมาณ สองกิโลนะคะ สักสัก
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อหลีกเลี่ยงใช่ค่ะทานได้ปกติค่ะ
แต่ก็ทาน ทานข้าว
แต่แนะนำให้ทานน้ำเยอะๆนิดนึงค่ะ
กาแฟดื่มได้ไหมคะถ้าดื่ม
ได้ปกติเลยค่ะ ค่ะ
โอเค
ไม่ได้งดค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถ้าจากที่เห็นรอยเข็มตรงนี้นะคะ ก็คือเพิ่งทำ chelation เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะในระหว่างทำเนี่ยก็จะมีพี่พี่พยาบาลคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างกังวลเวลา เดินน้ำเกลือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอหรือว่าพี่ๆพนักงานที่นี่บริการดีทุกคนจริงๆ แล้วก็ตอบคำถามอย่างจริงใจ สมมุติถามหนึ่งประโยคเนี่ยก็ให้ข้อมูลมาค่อนข้างเยอะ จนทำให้ตัดสินใจแล้วก็มั่นใจได้ค่ะ เวลาที่มาที่นี่ยังไงขอฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวผลเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามกันนะคะ